สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาสอนอัพค่าพลังนักเตะฟีเจอร์นะทุกคนทั้ง แปด คนนั่นเองนะครับหรือว่าฟีเจอร์ทั้ง แปด คนในแพ็คของ European Club Championship นั่นเองนะครับผมหรือว่า ยู ซี แอล นั่นเองนะครับจะเรียกง่ายก็คือแพ็คของ UEFA Champions League นี่ทุกคนก็มีทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับก็คือแพ็คนี้เลยทุกคนก็สามารถใช้ไอเทม Not Minating Contract แลกได้เลยทุกคนหรือว่าไปทำ quest ทำอีเวนต์ทุกคนสามารถเอามาแลกฟรีได้นั่นเองนะครับผมสำหรับฟีเจอร์ทั้งหมดทั้ง แปด คนนี้นั่นเองนะครับ ก็นะครับโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับคาริมเบนเซม่าติโบกูตัวนะครับเจากันเซโลผมดานิเอลปาเรโคลูก้าโมดริชและริยาดมาเรสเองนะครับก็ทั้ง แปด คนนี้ทุกคนจะมาสอนอัพค่าพลังนะครับว่าอัพยังไงให้ตันนะผมหรือว่า อัพตันสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับผมจะไล่เรียงค่าพลังจากน้อยไปมากเลยนะทุกคนมาเริ่มที่คนแรกนะผมนั่นก็คือดานิเอลปาเรโคนั่นเองนะครับ สำหรับดานิเอลปาเรโคนะทุกคนอัพไปที่ Dribbling สี่นะครับ Lower Body Stat สี่นะทุกคนแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับก็จะได้ดานิเอลปาเรโคนะทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบห้านั่นเองนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะทุกคน ก็อัพตามนี้เลยนะครับผมขอย้ำมาอีกทีแล้วกันนะครับ Dribbling สี่นะครับผม Lower Body Stat สี่นะผมแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับดานิเอลปาเรโคและไปต่อคนต่อมานะผมสำหรับลูก้าโมดริชนี่นะทุกคนสำหรับลูก้าโมดริชนะครับผมตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า เช่นกันนะครับ อัพเหมือนกันกับดานิเอลปาเรโคเลยนะทุกคนตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ เช่นกันนะครับผมอัพไปที่ Dribbling สี่นะครับผมแล้วก็ Lower Body Stat สี่นะทุกคนแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับ ก็อัพไปตามนี้เลยครับทุกคนจะได้ลูก้าโมดริชนะครับผมตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับตันอยู่ที่ เก้าสิบห้านั่นเองนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะทุกคน Dribbling สี่นะครับ Lower Body Stat สี่นะทุกคนแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยทุกคนสำหรับลูก้าโมดริชนี่นะครับและต่อมามาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะทุกคนนั่นก็คือริยาดมาเรสเองนะครับ สำหรับริยาดมาเรสทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบหกได้นะครับ ก็อัพไปที่ สาม ช่องเช่นกันนะทุกคน Dribbling สี่นะทุกคน Dexterity สี่นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย Lower Body Stat สี่นั่นเองนะครับก็อัพไปตามนี้เลยนะทุกคนจะได้ริยาดมาเรสตันอยู่ที่ เก้าสิบหกได้เองนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ Dribbling สี่นะทุกคน Dexterity สี่นะครับ Lower Body Stat สี่นี่นะทุกคนตามนี้เลยนะครับสำหรับริยาดมาเรสและคนต่อมาทุกคนยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนั่นก็คือเจากันเซโลนั่นเองนะครับ สำหรับเจากันเซโลทุกคนตำแหน่งแบ็คขวาตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็อัพไปตามนี้เลยทุกคน Dexterity สี่นะครับ Lower Body Stat สี่ครับทุกคนแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับ ก็อัพตามนี้เลยทุกคนจะได้เจากันเซโลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนในตำแหน่งแบ็คขวา ก็ย้ำอีกทีนะครับ Dexterity สี่ครับทุกคน Lower Body Stat สี่นะครับผมแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับและไปต่อคนต่อมาทุกคนมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะผมรู้ว่า Man of the Match นัดชิงนั่นเองนะครับผมสำหรับตีโบกูตัวผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ สำหรับตีโบกูตัวนะทุกคนอัพไปแค่ สอง ช่องนะครับนั่นก็คือ จี เค หนึ่ง อัพไปสี่นะทุกคนแล้วก็ จี เค สอง อัพไปสี่นั่นเองนะครับจะได้ตีโบกูตัวตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับก็จะได้ตีโบกูตัวตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับทุกคนถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงมากๆเลยนะครับก็ย้ำอีกทีนะทุกคน จี เค หนึ่ง อัพไปสี่นะครับผม จี เค สอง อัพไปสี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยทุกคนสำหรับตีโบกูตัวนะครับและไปต่อคนต่อมาทุกคนยังอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับผมนั่นก็คือคาริมเบนเซม่านั่นเองนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นกันนะครับอัพไปที่ สาม ช่องด้วยกันนะทุกคนอัพไปที่ shooting สี่นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สองนั่นเองนะครับอัพตามนี้เลยทุกคนจะได้คาริมเบนเซม่าตันอยู่ที่ เก้าสิบแปดนั่นเองนะครับย้ำอีกทีนะทุกคน shooting สี่นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สองนั่นเองนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าและคนต่อมาทุกคนสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะทุกคนอัพไปที่ shooting สี่นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สองนั่นเองนะครับจะได้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะทุกคนตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นค่าพลังสูงมากนะทุกคนเพราะว่าภาคที่แล้วเจ้าตัวตันแค่ เก้าสิบเก้า เองนะทุกคนภาคนี้ตัน หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับก็ย้ำอีกทีนะทุกคนก็ย้ำอีกทีนะทุกคน shooting สี่นะครับ Dexterity สี่นะทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สองนั่นเองนะครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และมาที่คนสุดท้ายทุกคนสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะคนตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับก็มาในตำแหน่งปีกขวาของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยทุกคนอัพไปที่ Dribbling สี่ทุกคน Dexterity สี่เท่านั้นนะครับผมอัพแค่ สอง ช่องเท่านั้นนะครับผมก็จะตัน หนึ่งร้อย แล้วนั่นเองนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าย้ำอีกทีนะทุกคน Dribbling สี่ครับ Dexterity สี่เท่านั้นเองครับทุกคนจะได้โมฮัมเหม็ดซาร่าตัน หนึ่งร้อย ในตำแหน่งปีกขวานี่นะครับตามนี้เลยทุกคนสำหรับแพ็คของ ยู ซี แอล ทุกคนหรือว่า ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับทั้ง แปด คนที่ผมได้ไล่เรียงไปเมื่อกี้เลยนะครับก็สำหรับแพ็คนี้ทุกคนสามารถทำ quest ทุกคนหรือว่าทำอีเวนต์นะครับได้รับดาวทุกคนหรือว่าไอเทม not meeting contract ทุกคนมาแลกฟรีได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับนักเตะ ห้า ดาวทั้ง แปด คนนั่นเองนะครับทุกคนก็แลกใครไปบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะทุกคนหรือว่าอยากแลกคนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็แพ็คหน้าหรือว่าอยากแลกคนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและก็คลิปหน้านะทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.